สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพาไปเที่ยวตลาดต้นไม้จตุจักรอีกแล้วนะครับเรามาวันแรกของอาทิตย์นะครับคือวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายนนะ 2021 นะครับแล้วก็วันอังคารก็จะปิด 2 ทุ่มเหมือนเคยนะครับจะปิดดึกวันเดียวนะครับเรามาเข้าทางเข้าประตู 2 นะครับทุกคนสามารถเข้าได้ทั้งรถแล้วก็ทั้งคนเลยนะครับวันนี้ต้นไม้มีเยอะมากๆเลยนะเสน่ห์จันทร์ก็ยังมาแรงอยู่บอนสีก็ยังมีครับไม้ด่างก็เยอะเลยนะครับทุกคนแล้ววันนี้เราจะเดินไปทางซ้ายเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันนี้มีผู้คนมาเดินเยอะพอสมควรเลยครับเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กันเลยนะครับทุกคน
เท่าไหร่นะครับป้า
บอนสีชายชนต้นนี้ 5,500 บาทนะครับราคาถือว่ากำลังดีเลยนะ
ต้นกำลังสวยเลยเนาะ2,000นะ อันนี้สีแดงมันเข้มไหมเปล่าพี่อ๋อมันประมาณนี้เนาะหรือว่ามันเงาเงาทำไมเงาเงาอย่างเงี้ยพี่ อ๋อใช่ไกลด้วยเนาะ อันนี้ขายไงพี่
มาแล้วครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นแรกเลยนะต้นนี้ราคา 20,000 บาทนะครับ ข้างๆกันจะเป็นฟิโลพิงค์ปรินเซสนะครับต้นนี้ราคา 2,500 บาทนะมีประมาณ 5-6 ก้านเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีใบที่ด่างสวยๆด้วยนะครับ แล้วข้างๆกันก็เป็นเสน่ห์จันทร์นาคเลยนะครับ
จันนาคนี่พี่ขายยังไงพี่ เท่าไหร่นะ2,500อ๋อ
เสน่ห์จันทร์นาคพุ่มนี้ใหญ่พอสมควรเลยนะครับราคา 2,500 บาทนะครับ
อันนี้ราคายังไงพี่ จันเงินใช่ไหมพี่ ว่าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ปกติไอ้อาทิตย์ก่อนยังเห็นแบบใบน้อยอยู่เลยนะพี่
เสน่ห์จันทร์เงินต้นนี้ 25,000 บาทครับเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะสีก็สวยพอสมควรเลยนะดูกอนะกอแน่นพอสมควรนะครับ
เดี๋ยวพี่ อันนี้พี่ขายยังไงอะขวากพระพรหมอะ โอ้ต้นใหญ่เนาะ
ใช่ครับต้นใหญ่จริงๆครับเป็นกวักพระพรหมที่ใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะครับต้นนี้ราคา 3,500 บาทแต่ได้พุ่มใหญ่จริงๆครับสีเขียวสดมากๆเลยนะต้นนี้ครับ
กระดาษดำด่าง180,000เหรอพี่ใช่ไหม
บอนกระดาษดำด่างต้นนี้มีประมาณ4ก้านนะครับราคา 180,000 บาทนะครับใบใหญ่พอสมควรเลยนะครับทุกคนราคานี้พี่เขาบอกว่ามาต่อรองกันได้นะครับร้านของพี่เขามีบอนกระดาษด่างวันนี้นำมาขายเพียบเลยนะราคา 7,000 บาทมีให้เลือกหลายกระถางเลยนะ
ทุกกระถางเลยเปล่าพี่ เท่ากันหมดเลยเนาะ7,000หมดเลยใช่ไหม
ทุกกระถาง 7,000 บาทเลยครับแล้วดูกอนะครับกอสวยมากๆเลยนะดูดิสวยๆทุกต้นเลยนะครับ
อาจจะพี่ ก็ไม่ค่อยแรงแล้วเนาะตอนเนี้ยก็ลงมาหน่อยนะพี่ นี่ถือว่าต้นกลางๆแล้วเนี่ย
หูช้างด่างเหลืองต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดราคา 80,000 บาทนะครับต้นกลางๆเลยนะครับ
เจ้าใช่พี่อันนี้คือ 35,000ใช่พี่
บอนกระดาษด่างต้นนี้ 35,000 บาทแต่ต้นใหญ่สุดๆครับตอนนี้ราคาก็ไม่แรงเท่าเดิมแล้วนะเราก็มาหาซื้อกันได้นะทุกคนดูลายนะลายทหารสวยมากๆเลยนะ
ลมเย็นๆ
ใช่พี่ เพชรเจ็ดสีต้นใหญ่25,000นะครับ
ใช่เลยครับบอนเพชรเจ็ดสีต้นนี้ 25,000 มีประมาณ 5 ก้านเลยนะครับทุกคนสีสวยพอสมควรเลยนะกำลังออกเหลืองๆนะครับ
พญาลิงดำ4,000 บาทครับ
บอนมะยาลิงดำต้นนี้ราคา 4,000 บาทมีประมาณ 3 ใบกับอีก 1 หลอดนะครับใบใหญ่พอสมควรแล้วก็กอแน่นพอใช้ได้เลยนะครับทุกคน
3,500ทุกต้นเลยปะ ทุกต้นเลยไหม อ๋อพอๆกันป่ะครับ ไอ้ยามีหน่อด้วยเนาะ
มีหน่อมีลูกครับ
3,000 บาทใช่ไหมพี่ โอ้ใบมันใหญ่มันนะ
2,000 1,500อันนี้6,500
เมจิกะอันนี้2,000ใช่ไหมพี่
บอนดำแบล็กเมจิกลายต้นนี้ราคา
อ๋อ
2,000 บาทนะครับใบใหญ่จริงๆนะครับแล้วลายก็คือแบบดำๆเขียวๆสวยอีกแบบหนึ่งนะ และแบล็กเมจิกลายต้นหลังก็คือราคา 6,500 บาทต้นใหญ่สุดๆเลยนะครับทุกคนสูงประมาณเกือบๆไหล่เลยนะ
6,500ใช่ไหมพี่ไอ้ต้นนั้นเลยใช่ไหมพี่ 200 บาทใช่ไหมครับ อันนี้เท่ากันหมดเลยไหมอ่ะ ก้านมันดำเลยเนาะ เท่าไหร่นะครับป้า1,500ใช่ไหม
บอนเสือพรานต้นนี้ราคา 1,500 บาทนะครับใบใหญ่สุดๆเลยนะดูก้านนะครับมีประมาณ 3 ก้านนะครับต้นนี้แน่นพอสมควรนะครับ
เอาอินโดดำไป
อาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าอินโดดำอ่ะใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่เห็นมีใครซื้อเลยนี่อินโดดำนี่ สวยจะตาย
บอนสีตัวนี้ชื่อไก่อมรินทร์ครับราคา 3,500 บาทใบประมาณ 2 ฝ่ามือเลยนะครับทุกคนสีชมพูสดมากๆเลยนะกอก็แน่นพอสมควรนะครับสีนี้สวยจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไหว้หรอกพี่ อ่ะ2,500เหรอ
2,500
จันโกเมนถูกไหม นี่ขายไงอ่ะ
อันนั้น2,500ค่ะ
เสน่ห์จันทร์นาคต้นนี้ราคา 2,500 บาทใบสวยพอสมควรเลยนะครับ
จันทองอันนี้จันทองเท่าไหร่อ่ะ
จันทอง1,800พี่เบลมาละ
<laughs>
ร้านพี่เบลจะมีเสน่ห์จันทร์เยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าพอดีลูกค้ามาเข้ามาเยอะพอสมควรเลยครับเลยไม่ได้ถามราคานะครับดูความสวยของต้นไม้ไปก่อนนะครับว่าตอนนี้คือเสน่ห์จันทร์ดำกลายคือสวยพอสมควรเลยนะครับทุกคนลายชัดมากๆเลยนะดูดิลายใบนี่โอ้โหสวยมากๆเลยอะ
เท่าไหร่ที่4,000เหรอ
ค่ะ
อ๋อมีดังๆหน่อยหนึ่งนี้ใช่ไหม
นี่ ขายแค่4,000พอเพราะป้าจะกลับไปบ้านไปเผาศพญาติเสีย
แต่นี้คือช้าง
ยัง
หูช้างลุ้นด่าง
ค่ะ
ด่างเหลือง
ค่ะเพราะว่ามาจากแม่ดังอะไร ดูใบนี้ก็สวยนะใบนี้ก็มันเหมือนจะมา
อืม แต่ก้านมันไม่ไปเลยนะพี่ เงินอันนี้ขายยังไงพี่เงินไหลโมจิโต้อะ
5,000ค่ะ
เป็นเถาแล้วเนาะ ขึ้นเถาแล้วเนาะ
ซื้อไป ไอ้พร้อมเพย์ค่ะ
Lemon lime ปกติ อันนี้ตัว reverse
อืม
แล้วก็ตัวนี้คือ red eye
แต่อันนี้คือบอนนาญี่ปุ่นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้คือ lemon lime
lemon lime อ๋อตัวนู้นบอนนาญี่ปุ่นใช่ไหม
จะเป็นตัวกลาย ใช่
แล้วอันนี้ขายราคายังไงอ่ะ
เนี่ยยังไม่รู้ราคาเลยอะตั้งไว้1,000
อืมอ๋อมันมีสามแบบเลยเนาะ อืม
นี่ไม่เกิน 3 วันก็
อันนี้เลมอนธรรมดาถูกไหม
เลมอนธรรมดา
500 บาท อ๋อก้านหนึ่งเนาะ
ไม่เกิน3 วันมันก็ท้องแตกแล้ว มันนูนออกมาเป่งมากนะ
อืมครับ
เนี่ยปลายหลอดออกมาแล้วแหลมๆ
อืมครับ พี่เสน่ห์จันทร์พี่ขายยังไงอะครับ เนี่ย
700ค่ะ
700ใช่ไหมพี่
ใช่ ขาย มีสองกอง พุทธพิชยา
ครับอันนี้พี่ขายราคายังไงอ่ะ
ต้นละ200เองค่ะ
มันเหมือนกับต้นพุทธรักษาใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ ดอกเป็นแบบ
อ๋อเหรอพี่อันนี้เป็นชื่อของมันเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ออกดอกทั้งทุกวัน
โอ้ด่างเหลืองด่างเหลืองหรือด่างทองนะพี่เอาดีๆ
กลางทองครับ
ด่างทองเหรอพี่อันนี้พี่ขายยังไงอ่ะ
เอาไป7,500พี่
เท่าไหร่นะ
7,500
7,500อ๋อมีรหัสได้ด้วยนะ
ทำไมพี่มาหมดนี่เลย
ถ้าเหมามันเท่าไหร่
อันนี้อันนี้พี่ขายยังไงครับ
เมาเหรอ
ฮะ
เอา120อ่ะ
ต้นนี้พี่ขายราคายังไงพี่
22,000ครับ
22,000ใช่ไหมพี่
อ๋อ
เปล่าก็ซื้อไป3 ถุงก็ไว้ที่บ้าน
ระวังแป๊บนึง มาหมดเลยพี่แค่นี้
อันนี้พี่ขายราคายังไงอ่ะ
15,000ครับ
ไหนที่มันเตะอ๋อตรงนี้ใช่ไหมพี่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มันยังไม่เริ่มจะเป็นนะครับ
อืม อะไรวะ Colocasia อ๋อ paint black gecko อ๋อ
ไม่เอาไปเลยพี่
เปิ้ลนี้พี่ขายยังไงพี่ต้นเนี่ย
พี่เอามาไปเลย
ต้นนี้พี่ขายยังไงพี่
อันนี้เอาไป7,000พี่ครับ
7,000 บาทอันนี้เหมือนกันสองต้นเลยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผม
นี่ขายยังไงพี่
แค่500อ่ะ
เท่าไหร่500 บาทใช่ไหมครับ
ทุกต้นเลยค่ะเลือกเอาเลยแล้วแต่ชอบ
5,000 บาทมีกี่ก้านอ่ะ สี่ก้าน
สี่ก้านค่ะ
โอ้โห
มีไหลเป็น10เลยนะพี่ ถ้าเอาก็ลดได้นิดหน่อย อยากขาย
โอ้ไหลแน่นจริงๆเนาะ อันนี้กระดาษทองด่างเหรอ อันนี้ขายราคายังไงอ่ะ
25,000
25,000ต้นใหญ่ต้นโตเนาะ
หนูเองไงขายไม่แพงค่ะ
เอ๊ะมันต่างที่จากเพชรตรงก้านกับตรงไหนนะตรงก้านที่เดียวเลยวะเนาะ
เออเพชรเจ็ดสีอะส่วนมากอะใบเขาจะออกเขียวแล้วมีจุดสีทอง
อ๋อใช่ไหมแล้วก็กระดูกสีแบบนี้ใช่ไหม
เออใช่ค่ะแล้วก็ ก้านเนี่ยมันจะออกเป็นลายเขียวเหลืองไม่มาก
อืม
และบอนกระดาษด่างทองก็จะมีก้านแบบสีทองแบบนี้เลยครับซึ่งต่างจากเพชรเจ็ดสีเลยนะครับ
เพราะว่ามันไม่ค่อยไม่มี
เท่าไหร่นะ35,000เหรอ ก้านเป็น10เลยเนาะ
หน่อใหญ่มากเลยนะเนี่ยดูหน่อเขาดิ นี่เพิ่งแทงมาหน่อยเดียว
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ตั้งเยอะแล้วที่บ้านอะ
ใบเบยหลอดเลือดก็กำลังมาเลยเนาะ
มีไหลแล้วนะมีไหลสองไหลแล้วก็ไหลเดียวสองต้น
อืม2,000 บาทใช่ไหม
ถ้าเอาก็ลดได้
เป็นมะนาวอะไรอะพี่ เหรอ เท่าไหร่นะพี่65,000
ถูกเลยวันนี้ สวยมาก
บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ต้นนี้พุ่มใหญ่มากๆเลยนะครับราคา 1,500 บาทดูกอนะแน่นมากๆไหลข้างในนี่เพียบเลยนะ
ต้นใหญ่ต้นโต
ลายก็ค่อนข้างสวยชัดเหมือนกันนะครับทุกคนต้นนี้สวยพอสมควรนะถัดกันก็จะมีเงินไหลมาโมจิโต้นะครับต้นนี้ราคา
หน่ อแบบแน่นเลยนะ 2,500 ไหลโมจิโต้
8,500 บาทลายพอสมควรเลยนะมีประมาณ 5 ก้านนะครับทุกคน
ที่ส่วนใหญ่ขายราคาประมาณไหนฮะ
300คู่ละ500ต้นใหญ่800
อย่างต้นเนี้ย
ต้นละ300
อืม นี่ต้นใหม่ปะเนี่ย
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นนี้ราคา 150,000 บาทนะครับโอ้โหพุ่มใหญ่มากๆเลยนะแล้วก็แบบลายด่างแบบกระจายดาวสวยมากๆเลยก็แน่นสุดๆเลยนะครับทุกคน แล้วร้านนี้ก็จะมีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวหลายๆขนาดนะต้นเล็กก็คือราคา 6,500 บาทนะครับทุกคนลายอาจจะไม่กระจายเท่าไหร่นะครับมีหลายขนาดมีหลายคุณภาพเลยนะ แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวชมพูนะครับต้นนี้ก็คือ 13,000 บาทมี 3 ก้านนะทุกคนแต่ว่าใบกลางเป็นจะออกสีชมพูหน่อยนะครับก็จะมีความสวยที่แบบต่างไปจากแบบประกายดาวปกตินะ แล้วก็พญาจงอางด่างเหลืองนะครับต้นนี้ราคา 10,000 บาทนะครับก็จะมีความด่างเหลืองสวยพอสมควรเลยนะครับทุกคนมีประมาณ 2-3 ก้านนะครับต้นนี้วันนี้เรามาเดินตลาดพร้อมลูกอมเพมอแบ็กมิ้นเลยนะครับรับรองคอไม่แห้งแน่นอนครับเย็นสุดขั้วจริงๆนะครับทุกคน เรามาแวะร้านบอนไซกันบ้างนะครับวันนี้มีร้านบอนที่ขายบอนไซหลายร้านเลยนะครับร้านนี้ก็มีหลายแบบเลยนะต้นแรกจะเป็นบอนไซที่แบบทำรากสวยมากๆเลยผมไม่รู้ทำมาจากต้นเลยนะต้นนี้ราคา 18,000 บาทนะครับดูรากดีสวยมากๆเลยเนาะแล้วใบก็ทรงสวยมากๆเหมือนกันนะครับอีกต้นหนึ่งจะเป็นบอนไซราคา 25,000 บาทแต่ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนดูใบมันจะเป็นคล้ายๆใบสนนะแบบใบแหลมๆนะครับทุกคนแล้วก็ลำต้นทำได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับค่อนข้างแบบใหญ่มากๆเลยนี่ฮะร้านบอนไซรุ่นใหม่นะครับอยู่ใกล้ๆห้องน้ำเลยนะครับตัวนี้คือบอนไซราคา 10,000 บาทนะครับทุกคน รากดูรากนะรากคือแบบสวยมากๆเพราะว่าใบเป็นพุ่มสวยแล้วก็รับกับรากข้างล่างรับกับรากข้างล่างมากๆเลยนะ ฟิโลต้นนี้ผมไม่ค่อยเคยเห็นนะครับชื่อฟิโลแบรนเทนัมนะครับราคา500 บาทสีออกเงินๆหน่อยสวยอีกแบบนะครับ
อันนี้คือกวักใบโพธิ์ถูกไหมพี่ อันนี้ขายยังไงอ่ะ
กวักใบโพด่างหินอ่อนต้นนี้ 35,000 บาทลายแบบหินอ่อนสวยมากๆเลยนะครับทุกคนกอก็แน่นพอสมควรเลยนะถัดกันก็จะมีมอนสเตอร่าไทคอนนะครับต้นนี้ราคา 6,500 บาทนะครับมีประมาณ3ก้านนะครับแล้วก็ใบก็ลายด่างสวยพอสมควรนะใบประมาณ 3-4 ฝ่ามือนะครับทุกคนติดกันอีกร้านนึงจะมีถุงเงินถุงทองนะครับต้นนิดเดียวนะครับประมาณ2ข้อนิ้วนะครับราคา100 บาทนะครับทุกคน
ออกมาท้องแล้วนะครึ่งใบแล้วหลอดไม้มานี่
25,000 บาทใช่ไหม
ครับ 25,000 บาทครับ
เดินมาอีกนิดนึงตรงนี้จะเป็นห้องน้ำประมาณโครงการ5นะครับมีไม้ดัดขายเป็นร้านประจำตรงนี้เลยนะราคา30 บาทนะครับทุกคนแล้วดูดิถ้าใครแบบอยากลองเลี้ยงไม้ดัดที่ไม่ต้องแพงมากนะครับลองดูต้นที่แบบเล็กๆก่อนนะครับราคา30 บาทก็มีให้เลือกนะครับลองมาดูกันได้นะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันเลยก็จะมีต้นชาฮกเกี้ยนดัดนะครับราคา50 บาทนะครับทุกคนสวยอีกแบบหนึ่งนะดูดิ ต้นใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เป็นไม้ดัดนะครับชาฮกเกี้ยนนะครับ แล้วก็มีเงินไหลมาด่างขาวข้างๆกันเลยนะครับราคา450 บาทบางต้นนี่คือขาวแบบโอ้โหขาวเกือบหมดเลยนะแล้วมีให้เลือกหลายกระถางด้วยนะครับทุกคน
ริกัน white hairlet อะไรอย่างนี้เหรออันนี้ขายยังไงอ่ะ
35ค่ะ 3 ต้น 100ค่ะพี่
35 บาทอ๋อมีหลายสีเลยใช่ไหม
ค่ะ
แอฟริกันนี้เหรอ
มีหลาย ค่ะ
มันเป็นอ๋อเอาไม้ ใบหนาๆเนาะ คือ35 บาทเท่ากัน
ค่ะ
อ๋ออันนี้ขายยังไงอ่ะ
250ค่ะพี่ อันละก็มีนะคะ
อืมอ๋อข้างหน้าใช่ไหมอันนี้250 15 บาท
ค่ะ
เท่ากันหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้นพรมออสเตรเลียนะครับกระถางละ15 บาทกระถางเล็กๆนะมีหลายสีเลยนี่สีขาวเขียวนะมีเหลืองชมพูด้วยนะครับมีหลายๆสีให้เลือกเลยนะครับทุกคนราคาไม่แพงเลยนะ
ขายยังไงครับ
25 บาท
วาสนาพารวยอย่างนี้ใช่ไหม
วาสนาพารวยต้นนี้ต้นใหญ่พอสมควรนะราคาแค่25 บาทเองนะครับทุกคนสวยอีกแบบนะครับ
Pink Princess นี่ขายยังไงครับเนี่ย
ฟิโล Pink Princess ต้นนี้ราคา800 บาทนะครับรากเดินสวยพอสมควรนะมีรากอากาศด้วยดูดิแล้วใบก็ด่างสวยพอสมควรเลยอะ
คู่สามสี่อย่างนี้เหรอพี่ อันนี้ราคายังไงครับเนี่ย150 บาทใช่ไหมพี่
รูสามสีต้นนี้ผมไม่ค่อยเคยเห็นนะแล้วมันก็สวยแบบแปลกตาดีเหมือนกันนะครับ
ฟิโลพินนาคนี้ใช่ไหม120,000ใช่ไหมครับ อันนี้คือราคาเท่ากัน2อันเลยไหมครับ
งามนะคะ
อันนี้ใช่ไหมที่บอกสีนักๆใช่ไหมครับเนี่ยประมาณนี้ใช่ไหม
เราเดินมาจนถึงร้านดอกไม้บริเวณด้านหน้าประตู3นะครับทุกคนที่จะมีเวิ้งดอกไม้เยอะๆเลยนะครับมีต้นไม้หลายแบบแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะครับทุกคนแถวนี้นะ
อันนี้ขายยังไงครับป้า4ต้น100ค่าสีเลยใช่ไหม แล้วอันนี้ขายไงครับพี่โทเนีย ราคาเท่ากันเลย
ต้นไม้ทุกชนิดที่นี่4ต้นร้อยทุกแบบเลยนะครับก็มาเลือกแบบคละกันได้เลยนะครับทุกคน
ราคาเดียวกันทั้งหมดเลย
ป้าบอกว่าถ้า4ต้น100ครับแต่ถ้า200ได้10ต้นเลยนะก็ลองมาเลือกดูกันได้เลยนะครับทุกคนมีสวยๆหลายต้นเลยนะครับ ใกล้ๆกับทางเข้าประตู3นะครับจะมีร้านขายต้นไม้คละแบบเลยนะต้นละ30บาทเองนะมีทั้งพลูนะครับบันไดเศรษฐีช้อนเงินช้อนทองนะครับทุกคนมีหลายแบบเลยนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นคละแบบนะครับ35บาทเป็นพลูอีกแบบหนึ่งนะแบบต้นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับทุกคนติดกันก็จะมีพลูงาช้างนะครับราคา50บาทโอ้ผมว่าพลูงาช้างสวยนะทุกคนลิ้นพันไปหมดแล้วสวยมากๆเลยนะดูดิแล้วก็ราชินีหินอ่อนก็50บาทนะครับทุกคนลายแบบหินอ่อนสวยจริงๆนะมีให้เลือกหลายกระถางด้วยนะครับ ร้านข้างๆกันก็จะมีขายกระถางดินเผานะครับอันนี้ราคา10บาทเองนะผมว่าน่าจะประมาณสัก2นิ้ว3นิ้วเลยประมาณนี้ครับ สวยดีเหมือนกันนะครับทุกคนเอาใส่กล้วยไม้นะแล้วก็กระถางดินเผาเบอร์ใหญ่มาหน่อยนะครับ15บาทอันนี้เป็นทรงคล้ายๆกับถ้วยเลยนะแล้วก็มีลายข้างๆด้วย สวยอีกแบบนะครับทุกคนมีให้เลือกหลายแบบเลยอ่ะเนี่ยฮะกระถางดินเผา 25-60 บาทนะมีหลายขนาดหลายไซส์หลายแบบนะครับมาเลือกดูกันได้นะครับทุกคน
อ๋อโชคเก้าชั้นด่างใช่ไหมพี่
ตัวนี้มันเป็นตัวเทพเลยเพราะว่า
เพราะว่าผมไม่เคยเห็นสีนี้แล้วมันออกสีแบบคล้ายๆกับทองแดงทองแดงน่ะเนาะ
สีนี้ไม่ค่อยมีหรอฮะ
10,000ใช่ไหมพี่
ครับขายให้ถูกเลย เพราะว่าไปต่อได้ไม่ต้องกังวลตัวนี้เป็นตัวเทพเลย ทำสีมาไม่เคยได้ขนาดนี้เลย
อันนี้พี่ขายยังไง เท่าไหร่นะพี่ 25,000ใช่ไหม เหมือนกันนะพี่ใช่ไหม หรืออะไรนะพี่
เป็นโชคครับ
สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
เท่าไหร่นะฮะ5,000 บาทใช่ไหมพี่
5,000ครับเป็นไม้เม็ดเลย
เฟื่องฟ้าต้นนี้เห็นมาแต่ไกลนะครับเพราะว่ามีหลายสีในต้นเดียวนะครับป้าเจ้าของร้านบอกว่านี่เป็นการติดตานะครับราคา 5,000 บาทนะครับ
อันนี้ต้นใหญ่เอามาโชว์ป่ะครับหรือไงครับเนี่ย5,000เนี่ยแล้วทำไมสีมันเยอะจังอ่ะพี่ มันมาทุกสีเลยเนาะ
ต้นนี้ป้าบอกว่ามีประมาณ5สีได้นะครับสวยมากๆเลยนะครับทุกคนถัดมาหน่อยจะมีบอนสีชัยชนนะครับต้นนี้ราคา 5,500 บาทแต่ว่าโอ้โหมีประมาณ6ใบ6ก้านนะครับแล้วก็กับอีก1หลอดนะใบก็ใหญ่พอสมควรนะครับทุกคนประมาณ1ฝ่ามือเลยนะ
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
แมนตอนนี้เท่าไหร่
ร่อนทองงี้เหรอ
ร่อนทองค่ะ600ค่ะ
แดงๆเห็นมาแต่ไกลก็คือบอนสีไก่สุดสงวนนะครับต้นนี้ราคา 2,000 บาทสีชัดมากๆเลยนะครับทุกคน
2,000 บาทใช่ไหมไก่สุดสงวนใช่ไหม
ด้านหน้าร้านก็จะมีบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์นะครับราคา200 บาทนะครับแล้วก็มีบับเบิ้ลด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ200 บาทเท่ากันเลยนะ
กวักเยอะเลยพี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้150
150ทั้งหมดเลยใช่ปะ
200ค่ะ
อ๋อข้างหลัง200
แก้วสารพัดนึก150 บาทนะครับตัวข้างหน้านะฮะแต่ใบใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนใบใหญ่แล้วแบบมีประมาณ 2-3 ใบต่อต้นเลยนะครับ ติดกันต้นนี้เขียนว่า Black Window นะครับแต่ผมว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับราคา150 บาทครับ
150 บาท Window Black Window
ตัวนี้ผมว่ามันคล้ายกับ Black Beauty นะครับแต่ว่าไม่เคยเห็นมาก่อนคิดว่าน่าจะเป็นบอนจีนนะครับ
ขายยังไงอ่ะ
อันนี้ 4,500 ค่ะ ต้นเล็ก300ขายแก้ ม่วงเหมือนกัน
4,500ใช่ไหมครับ
อันนี้30 4ต้น
ขายยังไงอ่ะโรยรถฟ้าเหมือนกัน300
500ค่ะ
อ๋อคู่ละ500 250
บอนสีบับเบิ้ล250ครับดูจากทรงแล้วต้นไม้ของร้านนี้น่าจะมาจากจีนซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็สวยอีกแบบนะ
โอ้โหตั้งชื่อใหม่เลยเหรอพี่ อันนี้ขายยังไงอ่ะขายราคาเท่าไหร่300
อีกร้านหนึ่งจะมีคล้าโมเสกนะครับต้นนี้ราคา380 บาทนะครับร้านนี้จะลงท้ายด้วย80ตลอดนะแล้วก็จะมีฟิโลเบอร์กินด้วยนะครับต้นนี้ราคา280 บาทดูลายสวยมากๆเลยเนาะแล้วก็กอใหญ่พอสมควรนะครับทุกคนดูดิ มีหลายก้านมากๆเลยนะ
ครับ
ใบจะป้อมแล้ว คือราคาแผงเขาจะไม่เหมือนกัน
เนาะ อันนี้คือ
ต้นใหญ่ๆนี่หลายแสนเลยนะน้อง
อันนี้คือใบเลื่อยถูกไหม
ใบเลื่อยใช่ค่ะ
มีต้นใหญ่ต้นสูงกว่าเขาอะหนู58ต้นเดียว นอกนั้นก็48หมด
บีโกเนียลายจุดมาคูลาต้านะครับ480 บาทนะครับยกเว้นต้นใหญ่ข้างหน้านะ580นะครับ หน้าวัวก็มานะครับทุกคนหน้าวัวหัวใจใบกำมะหยี่นะครับตัวนี้ราคา580 บาทนะครับเล็กๆนะครับประมาณ2ข้อนิ้วมือนะแล้วก็มีให้เลือกหลายกระถางมากๆเลยแต่แบบใบมันออกกำมะหยี่นิดๆสวยเหมือนกันนะครับและนี่ก็คือ contact ของร้านนะครับสนใจก็ติดต่อร้านโดยตรงได้เลยนะครับ
หมดเลยตอนแรกว่าจะเอาเก็บไว้บ้านงานบ้านและสวนไม่พอแล้ว
โอ้มันจะมีบ้านงานบ้านและสวนถูกไหมพี่ไบเทคใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไออาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าแล้วนี่
เดือนหน้าเนี่ยเนาะ
ใช่อาทิตย์หน้าหรืออะไรอย่าง
เดือนหน้า5 เมตรก็6 เมตร 5 เมตรก็6 เมตร
อันนี้คือสตรอเบอรี่เช็คถูกไหม
อ๋อตัวนี้จะเป็น
Pink Lady
Lady
Pink Lady เออใช่ Pink Lady
สตรอเบอรี่จะคล้ายๆกันแต่ว่าสตรอเบอรี่มันจะฟอร์มมันจะด่าง
แต่นี่มันจะเหมือนกับแต้ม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 นะ paint นะเนาะ
สตรอเบอรี่เชครู้สึกใบจะใหญ่กว่านี้ด้วย
อืมครับ คือมันค่อนข้างคล้ายกัน
ร้านนี้มีอะโลคาเซียม้าลายด้วยนะครับมีต้นไม้หลากหลายจริงๆนะต้นขนาดเล็กๆหน่อยนะครับมาลองดูลองเลือกชมกันได้นะครับ แล้วในร้านเดียวกันนี้ด้านข้างๆนะครับก็มีกระถางต้นไม้นะครับราคา270 บาทสีแบบหวานๆด้วยนะครับมีสีขาวสีดำมีหลายสีมากๆเลยนะกระถางนี้น่าจะประมาณ8 นิ้วนะครับ
โอ้ต้นผมว่าต้นกลางๆเหมือนกันนั่นแหละเนาะ
ตัวนี้จะเป็นไม้เมล็ดนะคะ
อ๋อครับ
ประมาณเกือบ2 ปีแล้ว2 ปีเกือบ2 ปี
เขียวปัดเลยเนาะ
ฟิโลไจพาทิทัมนะครับต้นนี้ไม่ค่อยเห็นในร้านไหนขายนะราคา 1,380 บาทนะครับเป็นแบบคล้ายๆกับแฉกๆ3แฉกนะครับใบประมาณ1ฝ่ามือเลยนะครับต้นสวยพอสมควรเลยนะครับต้นนี้ดูดิก้านยาวมากๆเลยนะแล้วก็แน่นพอสมควรนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับร้านนี้มีต้นไม้สวยๆเยอะเลยนะต้นแรกเป็นมอนสเตอร่าโอบิกัวเปรูนะครับต้นนี้ 30,000 บาทต้นแปลกมากๆเลยนะครับทุกคนเป็นแบบฉลุสวยมากๆเลยนะแบบใบเรียวๆด้วยนะครับสวยอีกแบบนะ
ผู้ฉลุใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
อ๋อแต่มันทรงเรียวใช่ไหม
มอนสเตล่าโอบิกัว
อ๋อเป็นมอนเหรอพี่
ใช่
เอ๊ะอันนี้ราคาต่างกันเหรอพี่
อันนี้ใบละ30,000
ใบละ30,000อันนี้คือ90,000นะพี่ใช่ไหม
ตอนนี้ใหม่ใหม่ ใหม่มากๆ
โอบิกัวอย่างเงี้ย
ผมว่าเมืองไทยยังไม่มีใครมีฮะ พอดีเพื่อนชาวญี่ปุ่นผมเขา ไปจ้าง hunter ที่เปรู
ครับ
อย่างที่บอกครับร้านนี้ต้นไม้สวยทุกต้นเลยนะต้นนี้เป็นบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับราคา 25,000 บาทนะครับโอ้โหใบขนาดประมาณ1ฝ่ามือกว่าๆนะแล้วก็ด่างแบบสวยมากๆเลยนะด่างออกเหลืองๆเขียวๆแล้วก็มี marble สวยมากเลยนะ ติดกันก็จะมีกล้วยแดงอินโดนะครับต้นนี้ราคา 30,000 บาทนะครับดูดิลายเขียวสวยพอสมควรเลยนะครับมีประมาณ 5-6 ใบเลยนะครับทุกคนใบขนาดประมาณ2ฝ่ามือนะครับความยาวนะครับสวยพอสมควรเลยนะ
ที่โรยพายดูไหมพี่
ฟิโลใบพายต้นนี้ราคา 20,000 บาทนะครับ มีประมาณ 5 ก้านนะครับทุกคน และดูด่างสวยทุกก้านเลยนะ มีก้านหนึ่งที่ด่าง half แต่2ก้านด่าง half นะครับ สวยพอสมควรเลยนะครับทุกคน
อ๋อนี่10,000ใช่ไหมพี่
ใช่ครับโมจิโต้ต้นละหมื่น
Electric Blue ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
40,000 บาท พี่ อันนี้ชื่ออะไรพี่
แอสโต
อารมณ์ดาวนะพี่ใช่ไหม
แอสโต ฟุคุเรียว อิคุโบะ
โอ้โห ผมไป search ยากเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้พี่ขายราคายังไงพี่
<laughs> อันนี้25,000ครับผม
อ๋อครับ
ตาเชฟ ส่งจันบินเลยฮะอันนี้
อ๋อเออใช่ใช่พี่แบน
ตรงนี้
25,000ใช่ไหมพี่
ครับ
พาชีโพเดียมนี่เหรอพี่
ใช่ครับ
ราคา65,000ใช่ไหมพี่เท่าไหร่นะ
6,500ครับ 6,500ฮาชีโพเดียมกาซิลิส
6,500
นี่ครับบางต้นที่เราไม่รู้จักก็อาศัยได้ข้อมูลความรู้จากพ่อค้าไปด้วยนะครับ แล้วต้นนี้ก็จะมีทั้งแคคตัสแล้วก็ LB นะครับไฮบริดนะครับต้นนี้ราคา 25,000 บาทมีกำลังมีดอกแล้วนะครับ ดูดิออกเขียวๆแล้วก็ มีไฮบริดสวยเลยนะดูดิ แล้วก็มีจิมโนเยอะมากๆเลยมีหลายแคคตัสหลายประเภทเลยนะครับทุกคนมาอุดหนุนพี่เขาได้นะ อันนี้คือ contact ของพี่เขานะครับใครสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับแต่พี่เขาจะเน้นขายหน้าร้านมากกว่านะ
ครับผม
เผื่อเอาไว้กินเล่นนะพี่
อ๋อขอบคุณมากครับ
อันนี้ขายไงพี่ มันคืออะไรเยอะเยอะใช่ไหมพี่ แคะด้วยใช่ไหมพี่ คือมันเป็นกระถางข้างล่างใช่ไหม หรือว่าตัดแล้ว เป็นกระถางอ๋อครับ150 บาทใช่ไหมพี่ อันนี้ขายต้นยังไงพี่
450คู่ละ800ครับ
450
ต้นคริสต์มาสครับราคา 450 บาทสีแดงสวยมากๆเลยนะดูดิแล้วก็มีด่างๆขาวด้วยสวยอีกแบบนะ
อันนี้ของเพื่อนที่ฝากวันนั้นด้วยนะ ใช่ครับ ผมก็ยังอยู่
อันนี้กี่บาทตั้งแต่ที่ที่แล้วใช่ไหมพี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม1,700ใช่ไหมพี่อืม นี่ตึกใบบัวเนี่ยพี่ใช่ไหม
บอนสีช้างเผือกใบบัวต้นนี้ต้นใหญ่มากๆครับมัวแต่คุยเพลินนะครับเลยไม่ได้ถามราคานะครับแต่สวยพอสมควรเลยนะดูดิใบใหญ่มากๆเลยนะ
โอ้ อืม
บริเวณหัวโค้งก่อนถึง MRT ก็จะมีร้านกระถางต้นไม้สวยๆนะแล้วก็จะมีต้นไม้เล็กๆด้วยอันนี้เป็นต้นปะการังสายรุ้งนะครับราคา 25 บาทดูดิทุกคนมันจะเป็นต้นเล็กๆนะครับแล้วก็มีก้านยาวๆเหมือนแบบไม้อวบน้ำเนี่ยนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะต้นเล็กๆนะครับแล้วก็มีภูงาช้างนะครับราคา 75 บาทอันนี้จะเป็นพุ่มใหญ่หน่อยนะครับตรงประมาณประตู3จะมีต้นละ50 บาทนะแต่เหมือนต้นนี้จะแบบค่อนข้างใหญ่กว่านะครับแล้วก็เป็นพุ่มสวยแบบสดพอสมควรเลยนะครับทุกคน สวยอีกแบบหนึ่งนะ มียางอินเดียด้วยนะราคา120 บาทนะครับอันนี้เป็นยางอินเดียแบบออกสีเขียวเข้มๆหน่อยนะครับ ดูดิกระถางกำลังสวยเลยนะครับมีประมาณ 5-6 ใบนะครับทุกคนสีเขียวเข้มมากๆเลยอะนะครับขนาดกำลังดีนะ แล้วก็มียางอินเดียด่างด้วยนะขอบมันจะแบบด่างออกขาวๆหน่อยนะครับส่วนข้างในก็จะแบบเขียวๆผสมกับเขียวๆอ่อนนะครับทุกคน มีประมาณ4ใบนะขนาดกำลังดีนะประมาณ4นิ้วนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นกระถางต้นไม้เซรามิกนะราคา120 บาทดูลายสวยเหมือนกันนะมีหลายสีเลยอ่ะสีเหลืองสีแดงสีดำนะครับคิดว่าน่าจะประมาณสัก4นิ้วนะครับมีถาดรองให้ด้วยแล้วก็ขนาดเล็กลงหน่อยน่าจะ 2-3 นิ้วนะขนาด100แล้วก็ผมว่าลายมันสวยเหมือนกันนะครับทุกคนลายสวยพอสมควรเลยนะมีแบบสีให้เลือกเยอะมากๆเลยอ่ะ แล้วก็กระถางขนาดใหญ่ถ้าเกิดใครชอบนะ35 นิ้วนะครับราคา 1,600 บาทเหมือนเป็นโอ่งเลยนะครับทุกคนมีหลายสีมากเลยสีเหลืองก็สวยนะดูดิแล้วเขาทำขอบแบบตรงขอบปากขอบเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยอ่ะ นี่ครับร้านนี้จะอยู่ตรงบริเวณหัวโค้งก่อนถึงทางออก MRT กำแพงเพชรนะครับแล้วก็เราเดินกันมาจนดึกเลยนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะออกทางเดิมนะครับตรงบริเวณ MRT กำแพงเพชรนะครับ ซึ่ง MRT วันนี้ก็เห็นว่ามีคนกำลังเดินเที่ยวกำลังเดินดูต้นไม้เยอะพอสมควรเลยนะครับทุกคนบางคนยังแบบเดินกันอยู่นะครับเพราะว่าวันอังคารแบบร้านจะปิด2 ทุ่มนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็น่าจะต้องกลับก่อนแล้วนะครับทุกคนต้นไม้วันนี้มีความหลากหลายพอสมควรนะทุกคนแล้วก็สวยเยอะมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับหวังว่าจะสนุกกันนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ